ทีมงานตามติด CEO แก้มกี้ หนึ่ง วันเวอร์ชันไทยมีกี่งานเดี๋ยวรู้เลย
ถ่ายงาน
แน่นอนว่า CEO ของเราเริ่มวันด้วยสเปรย์ครึ่งกระป๋อง
สวยไหม
ตึง
ตึงเป๊ะมาก
ทำไมอยู่ท่านั้น
นั่นน่ะดิ
คุณยายมาแตะมือด้วยค่ะ
ทำไมทำท่าอย่างนั้น ฟองมากตอนนี้อ๋อตอนนี้คือจะพกยังไงวะเนี่ย
ซีโอ
ไม่ไหวอ่ะ คือเอาลงน้ำมากับพี่เมื่อวาน รู้เลยว่าดี ได้เท่านี้เนาะ
อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปค่ะเพราะนี่เพิ่งเริ่มต้น มาสระน้ำเราจะทดสอบ cushion JOVINA กัน
ลงเลยนะเนี่ยเปียกจริงเลยนะ
ได้ลงเลยลงเลยค่ะ
หรือจุ่มน้ำมันธรรมดาไป
ขอลองแบบยกขาขึ้นดีว่ามันช่วยปะ
ล็อกขาไว้ใช่ไหม
เออ
โหทางกายกรรมมาก
อ่ะ
คนค่ะเบื้องหลังก็ไม่ง่ายนะ
ฉันเกือบไม่มี CEO เลยทำขนาดนี้แล้วหน้าก็ยังอยู่
แล้ว
หรือจริงๆแล้ว CEO ฉันเป็นนางเงือก
จากสว่างยันมืดนางยังไม่ขึ้นมาจากน้ำเลย
ถ้าขึ้นมาก็คือขึ้นมาตอบงานมาสามเก้าก็เช็คงานต่อ
เดินออก
คนเราพยายามพา CEO ออกมาแล้วคือช่วงเวลาที่รอคอย
และนี่
เฮ้ย ทำไมอ่ะ แม่อยู่นี่นะ แม่อยู่นี่ เฮ้ยบากิบากิกอเอ๋ยกอ เก็บตรงไหน นั่นน่ะดิ ไปกินข้าวเนาะ นั่นน่ะดิ
หัวมันไม่รับอะไรอ่ะเขาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในโลกของตัวเองแล้วไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นเลย อันนั้นก็คือผิด
ไปแยกย้ายนะ
คือท่านี้ หนูกลับแล้ว หนูกลับแล้วจริงๆนะ
ค่ะ
หนูกลับแล้วจริงๆนะ
ไปนอนก่อนค่ะ
หนูกลับแล้วนะ
บายค่ะ
กลับแล้ว
เรื่องของมึงค่ะ กูไปก่อนกูเหนื่อยค่ะ
กลับจริง